เรื่องนี้ก็มาจากใจของผู้ปกครองที่ลูกจะต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งทำให้เขาได้เดือดร้อนมาก เลยมีการออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงความเดือดร้อนของผู้ปกครอง ฝากไปถึงกระทรวงศึกษาธิการ กรุณาทบทวนใหม่ โดยชาวเน็ต ต่างวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายเรียนออนไลน์ ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกับผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่ารสนิสาบุญสุข ซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนรายหนึ่ง ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจ เรียนไปยังผู้อำนวยการฝากไปถึงกระทรวงศึกษาธิการ โดยระบุว่า ตนในฐานะผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งมีความประสงค์อยากให้ท่านผอ.ของโรงเรียน และกระทรวงศึกษาธิการช่วยทบทวนเรื่องการสอนการเรียนออนไลน์ใหม่ เนื่องจากตนมองถึงความลำบากของพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่าน ที่มานั่งระบายปลดทุกข์ ให้ตนฟังหลากหลายเหตุผลที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา จึงขอยกตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง การจะมีการเรียนออนไลน์ได้นั้น เด็กนักเรียนเองจะต้องมีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ต ซึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมาก หากไม่มีก็ไม่สามารถเรียนได้ นั่นหมายถึงบ้านไหนไม่มีสองสิ่งนี้ ก็ต้องไปซื้อเพื่อให้ลูกหลานได้เรียน ซื้อคอมพิวเตอร์ไม่ใช่สิบบาทยี่สิบบาท หนึ่งเครื่องเหยียบราคาหลักหมื่น แต่ในทางกลับกันผู้ปกครองในเวลานี้การงานแย่มาก ทำหากินตอนนี้ลำบาก แล้วจะเอาเงินที่ไหนมา ลำพังจะหามาซื้อข้าวกินในแต่ละวัน ยังลำบากเลย และถ้าบ้านไหนมีลูก สองถึงสาม คนไม่ต้องซื้อ สองถึงสาม เครื่องเลยเหรอ เพราะต้องเรียนออนไลน์เหมือนกันและเป็นเวลาเดียวกันพ่อแม่บางคนไม่อยากให้ลูกต้องด้อยกว่าคนอื่นๆ ยอมไปกู้หนี้ยืมสินร้อยละยี่เพื่อเอามาซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกหลาน เพื่อลูกหลานจะได้เรียนเหมือนกับ คนอื่นๆ ลำพังจะหาเงินมาเสียค่าเทอม ค่าหนังสือ ค่าเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ในแต่ละเทอมก็แย่อยู่แล้ว นี่ยังจะมาหาเงินเพื่อต้องมาผ่อนคอมพิวเตอร์อีก แบบนี้ดีแล้วเหรอคะ สรุปแผนการนี้ใครได้ประโยชน์มากที่สุดนักเรียนหรือผู้ปกครอง คำตอบคือร้านขายคอมพิวเตอร์กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรวย ซึ่งรวยมากอยู่แล้ว และรวยขึ้นไปอีก อีกแค่เดือนเดียวโรงเรียนก็จะเปิดแล้ว แต่ยังต้องมาซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อให้เรียนออนไลน์ในระยะแค่หนึ่งเดือน รบกวนทบทวนด้วย ส่วนข้อที่สองก็คือการเรียนออนไลน์ หากไม่มีผู้ปกครองคอยนั่งอยู่ใกล้ๆ คุณคิดว่าเด็กๆจะไม่เปิดไปหน้าอื่นเหรอ เช่น YouTube เกมและอื่นๆอีกมากมาย คิดว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนกันทุกคนเหรอ แล้วถ้าให้ผู้ปกครองต้องมาคอยนั่งเฝ้าตลอดการเรียน แล้วผู้ปกครองจะเอาเวลาไหนไปทำงาน หาเงินผ่อนคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งซื้อมา สาม ในเด็กเล็กเช่นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม สมควรแล้วเหรอที่จะให้เด็กนั่งเรียนหน้าจอนานๆ มีแต่ผลเสียทั้งทางสายตาสมาธิที่เด็กเล็กยังมีไม่มากพอที่จะอดทนนั่งฟังจนจบ สี่ ผู้ปกครองจ่ายเงินค่าเทอมจะต้องมานั่งสอนลูกตัวเองทั้งหมด แล้วผู้ปกครองจะจ่ายเงินค่าเทอมให้ทางโรงเรียนทำไม หากต้องมานั่งสอนลูกแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะสอนลูกเองหรือเลี้ยงลูกเองไม่ได้ แต่เราจ่ายค่าเทอมให้โรงเรียนไปแล้ว เรียนออนไลน์ค่าเทอมก็ไม่ได้ปรับลดลงเลยแม้แต่น้อย ยังคงจ่ายค่าเทอมเท่าเดิม แล้วถ้ามีลูกหลายคนผู้ปกครองจะสอนทันไหม ขณะที่กำลังเรียนออนไลน์พร้อมกันในข้อนี้เขาวงเล็บไปว่า หมายถึงเด็กเล็ก ที่ต้องคอยสอนกำกับตามหลังที่คุณครูสอน เพราะตนมีลูกเล็ก และเลยคิดว่าคงสอนคนเดียวไม่ทัน หากลูกเรียนพร้อมกัน ห้า ถ้าบ้านไหนไม่ได้ให้ลูกเรียนออนไลน์ ด้วยเหตุผลจำเป็นของพวกเขา คุณคิดว่าเด็กๆจะอายเพื่อนไหม เมื่ออายมันก็ส่งผลกระทบต่อมาคือเด็กไม่อยากไปโรงเรียนในวันข้างหน้า เก็บกดต่างๆนานาแล้วเด็กก็จะลบเล้าให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์มาให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนพึงปรารถนาอยู่แล้ว คุณคิดว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะเอามาทำอะไรมากกว่ากัน เมื่อเด็กๆได้คอมพิวเตอร์มา เด็กก็คือเด็กคงแยกแยะเรื่องที่ควรทำหรือไม่ควรทำได้ไม่มากพอ พูดง่ายๆว่าผู้ปกครองบางท่านโดนลูกหลานหลอกให้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ โดยเอาเรื่องเรียนออนไลน์ในครั้งนี้มาอ้าง ในขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่พร้อมทางด้านการเงินช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เลย ก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะไปซื้อมาให้ลูกให้ได้ ส่งผลกระทบตามมาเยอะแยะมากมายทั้งตัวเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ดิฉันขอให้ผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนและกระทรวงศึกษาธิการ พิจารณาด้วยค่ะ เพราะดิฉันคิดว่ามันคงส่งผลกระทบต่อผู้ปกครองหลายด้าน และที่กล่าวมานี้เป็นแค่บางส่วนที่ยกตัวอย่างให้เข้าใจ ยังมีอีกหลายเหตุผลที่ส่งผลกระทบว่าผู้ปกครองต้องรับศึกหนักแค่ไหนกับนโยบายการเรียนการสอนออนไลน์ที่พวกท่านจะทำขึ้นมาณตอนนี้ อย่างไรก็ตามก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และยังมีผู้ที่เข้ามาให้ข้อมูล เพิ่มเติมว่าไม่จำเป็นต้องซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ซื้อโทรศัพท์มือถือก็ได้ เนื่องจากเรียนออนไลน์มีสามช่องทาง อีกทางหนึ่งคือสามารถเรียนผ่านทีวีที่เชื่อมกับกล่องดิจิตอลได้ ทั้งสามทางปัญหามีหมดนะครับ คุณอย่าเอาตัวเองเป็นหลัก อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ ในข่าวทุกวันทุกวันที่ออกมาในช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนอของเด็ก และปัญหาของผู้ปกครองต่างๆเขาไม่มีจริงๆอย่าว่าแต่โทรศัพท์เลย ทีวีบางทีก็ยังไม่มีเลยบางคนก็ไม่มีและทีวีที่ก็มีเหมือนที่มีคนคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์ไว้ว่าบ้านฉันก็ยังใช้ ทีวีก้างปลาอยู่ และกล่องดิจิตอลคืออะไรยกตัวอย่างบ้านผมกล่องดิจิตอลเข้าถึงแต่ปัญหาคือเข้าไม่ได้ทุกช่อง บางช่องติดบางช่องไม่ติดนี่ก็คือปัญหาอีกถ้าเป็นกล่องดิจิตอล โทรศัพท์อย่าพูดถึงถ้าเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ล่ะอยู่กับคุณยายคุณตาคุณย่าคุณปู่ซึ่งเยอะแยะไปหมดที่เป็นอย่างนี้เขาจะเอาโทรศัพท์จากไหนตายายก็ไม่มีบางคนมีไว้แค่โทรไม่ได้ว่ามีโทรศัพท์ไว้แบบใส่ใส่พวก F อะไรพวกนี้ได้ ต้องเข้าใจก็ด้วยเห็นใจก็ด้วยอย่าวัดที่ตัวคุณมองให้รอบด้านมองให้ไกลนึกถึงปัญหาของสังคมจะได้สะท้อนมาให้คนอื่นเห็นได้ง่ายๆ